สวัสดีนะครับผมสวัสดีนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ตลาดนัด TOT นะครับผมตลาดนัด TOT นะครับ อันนี้วินเทจครับผมวินเทจสวัสดีนะครับ ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับ อันนี้งานวินเทจ ล้วนๆเลยใช่ไหมครับหรือว่ามี BMX ด้วย
ผสมกันไปครับ
ผสมกันไป ขึ้นอยู่กับว่าหาของได้
ใช่ครับ
ใช่ไหมมีก็เอามาแบ่งปัน
ใช่ครับ
สวัสดีนะพี่ชื่ออะไรนะพี่
เจมส์ครับ
พี่เจมส์นะครับปกติพี่เจมส์อยู่ล็อกนี้เหรอ
ใช่ครับ
นี่ผมทำไมผมไม่ได้เจอพี่เจมส์เลยนะครับผมเสื้อนี่พวกนี้เป็น
เป็นผ้าวูครับ
เก่าเก็บ
เป็นงานวินเทจครับ
งานวินเทจเลย ถ้ามีรถจักรยานวินเทจเสื้อวินเทจหมวกวินเทจ มา
เข้าชุดกันเลยครับ
เข้ากับชุดได้เลย
ใช่ครับ
เริ่มต้นนี่ชุดเสื้อวินเทจนี่ราคาอยู่ที่ไหนครับ
เริ่มถ้าเป็นวินเทจนะครับก็มีหลัก200 300ขึ้นไปครับ
200-300ขึ้นไป
ไปยันหลักหมื่นก็มีครับ
หลักหมื่นก็มี
ครับ
แล้วก็มีหมวกด้วย
ใช่ครับ
หมวกก็นี่ก็ติดป้ายเป็นราคาไปเรียบร้อยแล้วไอ้ผมรู้ราคาแล้วผมไม่ถามพี่ก็ได้400 400 500 500 500เอาเบอร์ติดต่อก่อนแล้วกัน
ครับ
ฝากเบอร์นะครับ
063ครับ998ครับ5159ครับ
พี่เจมส์นะครับผม ขายอะไรเป็นหลัก
ขายเสื้อ
หรือว่า
ผสมกันไปครับ
ผสมกันไปแล้ว
ไอ้นี่มันเป็น เสือภูเขาหรือเสือหมอบ
สวม
ตัวนี้ผมติด touring มาครับ ถอดมารถ touring
คือพูดกันไงผมมีล้อแล้วก็จะซื้ออะไรต่างๆเพิ่มอ่ะ
เฟือง ล้อเป็นแบบไหนครับป่าต้อง
น่าจะเป็นเลี้ยว29
9 speed ใช่ไหม
29ใส่ได้ครับพวกเนี้ย
นี่เท่าไหร่ชุดเท่าไหร่
ตัวนี้400ครับมี300 400บันไดเป็นแบริ่งหมดนะครับ
นี่เท่าไหร่เป็นไร
ตัวนี้เอาไป400ครับลดราคาเหลือคู่เดียว
ถามได้นะครับถามได้นะครับ
ก่อนนะครับ
ก็จะมีสินค้าที่แบบว่าหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นวินเทจนะครับหรือว่าจะเป็น BMX นะครับก็เป็นของสะสมนะ
ครับ 27.2บอกพวกเฟอร์รี่ เฟอร์รี่เอาไปเยอะ เบรกค่าเต็มที่ครับ ที่ได้สี่ ตอนนี้ผมขาย800-900พวกรถพับพวก มินิใส่ได้หมดครับ ใช่ครับใส่ได้หมด
เอาสองอย่างสิครับ จะได้ลดราคาได้
แล้วผม
<laughs>
นี่ปล่อยเร็วครับปล่อยตูดมาครับ
นะครับ ก็จะมี มาดูกันนะครับ แคมแป๊กนะครับ แคมแป๊กตัวขาสั้นนะครับผม เป็นแบบ GS นะครับผมนะ สวยนะครับ เป็นขาสั้นนะครับ เป็นขาสั้นเขาจะไม่มีอะไรเขาเรียกว่ามีขาสั้นขายาวนะผมที่ผมเคยไปทำมาครับ มันขึ้นอยู่กับล้อช่วงที่เขา แบบว่ารถแต่ละรุ่นมาไม่เหมือนกันนะ อันนี้เป็นขาสั้นนะครับ มีขาสั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขายาวละ เอามาใส่ด้วยกันเนี่ยมาเดี๋ยวเทียบให้ดูนะครับ ประมาณนี้ แตกต่างไหมครับ ลองดูนะครับผมเวลาซื้ออุปกรณ์ซื้อของอ่ะเขาเรียกว่าสายวินเทจเนี่ยคือทำแล้วค่อนข้างที่จะ จบยากนะ ค่อนข้างที่จะจบยากค่อยๆทำค่อยๆเรียนรู้กันไป แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าไม่รู้ว่า ไปอีกหลายที่นะครับผมแล้วไปอีกหลายที่นะครับผม พี่เจมส์อยู่แถวไหนเปิดมีเพจไหม
ก็คือ Facebook ใช้ ไอ้นี่ครับ เจมส์รัชนาวีวัยรุ่นสร้างตัวครับ
เจมส์ราชนาวีวัยรุ่นสร้างตัวโอเค
วัยรุ่นสร้างตัวครับ
สเต็มหลักอาน เป็นเบาะ BMX นะครับเบาะ BMX คอหนีบ BMX นะครับ จานเป็นแบบจานแต่งนะครับจานแต่งนะครับ มีอะไรอ่ะ ขาวินเทจนะครับผม เบาะอันนี้เบาะ วินเทจโอ้สวยสกอต หนังแท้นะครับผมสกอตหนังแท้นะครับอย่าไปตากน้ำนะครับ สกอตหนังแท้ตากน้ำนี่ กลิ่นโชยแน่นอนนะครับผม จาน BMX นะครับจาน BMX นะครับผม BMX นะบันไดพับได้นะครับบันไดพับได้ถอดได้ ปลอกแฮนด์ BMX นะครับสนใจเสื้อ วินเทจสนใจจักรยานวินเทจชุดแต่งวินเทจนะครับผม เจมส์ได้นะครับผมก็ขอบคุณนะครับผมสำหรับคำแนะนำดีๆจากช่อง YouTube นะคะให้กับช่อง YouTube Khaopun Story นะครับขอบคุณนะครับ
ของเดิมอยู่